เพื่อนๆรู้ความลับการเติบโตแบบก้าวกระโดดของเวียดนามไหมครับ นั่นก็เพราะว่ามีจีนกับรัสเซียเนี่ยคอยหนุนหลังคอย support อยู่ไม่ห่างนั่นเองนะฮะ จับตาเวียดนามให้ดีเพราะนี่อาจจะเป็นคู่แข่งคนสำคัญของไทย และถ้าไทยยังขยับยึกยักแบบนี้เนี่ยอาจจะโดนแซงในอนาคตก็เป็นไปได้ เพราะอะไรเดี๋ยวคลิปนี้เล่าให้ฟังครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ ผมคิมฮะคุณอยู่ในช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องการเงินในโลกอนาคตไปด้วยกัน ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แนวนี้เนี่ยกดไลค์กดติดตามมาไว้ หรือว่าอยากจะสนับสนุนช่องนี้ผ่านการเป็นสมาชิก ผ่านการเป็น Membership ก็กดจอยข้างล่างได้เช่นเดียวกันนะครับ ในคลิปนี้ชวนคุยนะครับเรื่องของสองมหาอำนาจยักษ์ใหญ่นะครับจีนกับทางรัสเซียครับที่มาป้วนเปี้ยนมาผลักดันเวียดนามอยู่ไม่ห่างเลยครับซึ่งถ้าใครเคยติดตามเรื่องของเศรษฐกิจเพื่อนบ้านนะครับก็จะบอกว่าเวียดนามเนี่ยเป็นหนึ่งในประเทศที่น่าลงทุนมากๆแม้แต่กูรู วี ไอ ของไทยหลายๆคนเนี่ยนะครับก็ยังโยกเม็ดเงินเนี่ยไปลงทุนในเวียดนามอีกด้วยนะครับเพราะเรื่องของค่าแรงที่ถูกกว่านะครับประชากรเนี่ยที่เติบโตอย่างรวดเร็วและเป็นวัยรุ่นวัยฉกรรจ์กันอยู่แต่ความจริงเนี่ยนอกเหนือจากเรื่องของพื้นฐานประเทศพื้นฐานประชากรแล้วเนี่ยนะครับเวียดนามยังมีมหาอำนาจยักษ์ใหญ่เนี่ยคอย support อยู่เบื้องหลังด้วยครับซึ่งมหาอำนาจแรกเนี่ยที่ support เวียดนามอยู่นั่นก็คือทางรัสเซียนั่นเองนะครับเวียดนามเนี่ยถือว่าเป็นพันธมิตรเบอร์หนึ่งนะฮะมิตรรักแฟนเพลงของรัสเซียเนี่ยในอาเซียนเลยครับซึ่งความสัมพันธ์ระหว่างเวียดนามกับรัสเซียเนี่ยถูกแสดงออกในเวทีโลกด้วยนะครับในตอนที่รัสเซียเนี่ยถูกคว่ำบาตรถูกประณามจากนานาชาติว่าแบบทำไม่ถูกต้องในการรุกรานยูเครนนะครับแต่เวียดนามเนี่ยก็เรียกว่างดออกเสียงนะครับไม่ขอวิจารณ์อะไรรัสเซียครับและซึ่งในฝั่งรัสเซียเนี่ยก็ได้มีการเชิญผู้นำเวียดนามนะครับไปเยือนรัสเซียอย่างเป็นทางการด้วยในปี สองห้าหกสี่ ที่ผ่านมาครับซึ่งต้องบอกว่าความสัมพันธ์รัสเซียกับเวียดนามเนี่ยมี support กันมาอย่างช้านานแล้วนะครับอาจจะเป็นประเทศที่มีการปกครองในระบอบที่คล้ายๆกันและก็มีการซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์จากรัสเซียเนี่ยค่อนข้างมากครับคือเวียดนามเนี่ยก็ได้มีการซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์จากทางรัสเซียเป็นจำนวนมากด้วยนะครับกินสัดส่วนกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับของที่รัสเซียเนี่ยส่งมาให้อาเซียนทั้งหมดครับหรือเรียกอีกนัยนึงเนี่ยคือเวียดนามเนี่ยเป็นผู้เหมาอาวุธรายใหญ่ของรัสเซียในแถบอาเซียนนี้เลยครับแล้วก็ตอกย้ำความสัมพันธ์อันดีนะครับนั่นคือรัสเซียประกาศซ้อมรบกับเวียดนามเนี่ยสะเทือนอาเซียนเลยครับซึ่งก็เรียกได้ว่ารัสเซียเนี่ยไว้ใจเวียดนามมากสุดในแถบอาเซียนนี้แล้วครับและในเวทีโลกเนี่ยทางเวียดนามเนี่ยนะครับก็ได้แสดงตัวว่าตัวเองเนี่ยหนุนรัสเซียสุดตัวนะครับอย่างเช่นในงานประชุมที่มีการจะขับไล่รัสเซียเนี่ยให้ออกจาก ยู เอ็น เอส อาร์ ซี นะครับแต่เวียดนามเนี่ยก็ยกมือไม่เห็นด้วยนะฮะดังนั้นเนี่ยในฝั่งของรัสเซียเนี่ยก็ต้องตอบแทนด้านการค้าเวียดนามอย่างสะสมอยู่แล้วนะครับซึ่งรัสเซียเนี่ยก็เรียกว่าเชียร์เวียดนามเต็มประตูนะครับมีแผนจะเพิ่มมูลค่าการค้าเพิ่มขึ้นถึงสามเท่าอีกทั้งเนี่ยเวียดนามยังเข้าร่วมลงนามในข้อตกลงการค้าเสรีกับสหภาพเศรษฐกิจยูเรเซียด้วยนะครับซึ่งสหภาพนี้เนี่ยรัสเซียเนี่ยถือว่าเป็นพี่ใหญ่นะฮะซึ่งประกอบไปด้วยห้าชาตินะครับนั่นคือรัสเซียอาร์เมเนียเบลารุสคาซัคสถานและก็คีร์กิสถานครับซึ่งต้องบอกว่าประเทศกลุ่มนี้เนี่ยค่อนข้างน่าสนใจทีเดียวนะครับเพราะว่าครอบคลุมถึงห้าชาตินะครับมีประชากรรวมกันทั้งหมดกว่า หนึ่ง นึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านคนครับ แล้วก็มีขนาดเศรษฐกิจที่ค่อนข้างใหญ่นะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ล้านล้านบาทครับดังนั้นเนี่ยสินค้าของเวียดนามที่ส่งไปทางรัสเซียเนี่ยจะมีราคาที่ค่อนข้างถูกมากแล้วก็ค้าขายดีค้าขายคล่องนะครับอย่างเช่นตัวเลขเรื่องของบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยนะฮะเวียดนามเนี่ยชนะขาดไทยไปอย่างไม่เห็นฝุ่นเลยนะครับเพราะว่าบะหมี่ของไทยเนี่ยราคาประมาณ แปดสิบ รูเบิลแต่ราคาของบะหมี่เวียดนามเนี่ยเพียงแค่ สิบสี่ รูเบิลเท่านั้นเองครับหรือแปลเป็นเงินไทยเนี่ยบะหมี่ของเวียดนามเนี่ยประมาณ สิบ บาทครับประเทศไทยประมาณ สี่สิบ บาทนะฮะและเวียดนามเป็นประเทศเดียวในอาเซียนด้วยที่ได้เขตการค้าตรงนี้ไปครับและซึ่งการอุดหนุนแบบสุดลิ่มของทางรัสเซียอย่างเงี้ยนะครับทำให้ทางเวียดนามเนี่ยก็มียอดเทรดยอดค้าขายกับรัสเซียเติบโตขึ้นอย่างก้าวกระโดดเช่นเดียวกันครับในปี สองพันสิบสี่ เนี่ยยอดเทรดนะครับมีแค่ประมาณ สามพัน ล้านดอลลาร์เองนะครับแต่เมื่อ สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาเนี่ยครับเติบโตไปถึง หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์แล้วนะครับกล่าวคือว่า หก ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับการค้าขายที่เวียดนามกับรัสเซียเนี่ยเติบโตถึง สาม เท่ากว่าเลยครับและไม่พอนะครับเวียดนามยังมีความร่วมมือด้านพลังงานกับทางรัสเซียด้วยนะครับนั่นก็คือทางเปโตรเวียดนามเนี่ยนะครับก็ได้ทำการสัญญาค้าขายข้อตกลงร่วมมือกันนะครับกับทาง Rosneft ของรัสเซียด้วยครับยังไม่พอครับยังจับมืออย่างเหนียวแน่นกับทางแก๊สพรอมอีกตัวหนึ่งด้วยครับก็ต้องเรียกว่าความสัมพันธ์เนี่ยเหนียวแน่นมากๆจริงๆนะครับก็ขอให้ดูรูปนี้เอาไว้ว่านี่ไงเหนียวแน่นประมาณนี้พอไหวไหมครับต่อไปเนี่ยเราไปดูในฝั่งของจีนกันบ้างดีกว่านะว่ามีความสัมพันธ์ที่แนบแน่นกับทางเวียดนามมากน้อยแค่ไหนครับต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้เนี่ยความสัมพันธ์ของจีนกับเวียดนามเนี่ยอาจจะมีความระหองระแหงกันบ้างนะครับแต่ว่าภายใต้ผู้นำคนล่าสุดเนี่ยค่อนข้างคุยค่อนข้างเข้ากับจีนได้เป็นอย่างดีเลยครับซึ่งพอท่านเนี่ยรับตำแหน่งปุ๊บเนี่ยก็ได้เดินทางไปเยือนประเทศจีนอย่างเป็นทางการครับซึ่งหลังจากนั้นทำให้การค้าขายระหว่างเวียดนามกับจีนเนี่ยนะครับค่อนข้างมีความสัมพันธ์ที่ดีมากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆครับอย่างเช่นในปี สองพันสิบสองเนี่ยนะครับเวียดนามเนี่ยเป็นประเทศคู่ค้าอันดับ สิบเก้า ของจีนครับซึ่งไทยเราเนี่ยอยู่อันดับ สิบ นะครับแต่พอในปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยนะฮะไทยเนี่ยเราเถิบถอยหลังอยู่อันดับ สิบสอง เลยครับและเวียดนามเนี่ยก้าวขึ้นมาเป็นอันดับ เจ็ด ครับจากที่ สิบเก้า กลายเป็นที่ เจ็ด นะครับในเวลาไม่กี่ปีแค่ ห้า ปีเท่านั้นเองซึ่งก็บ่งบอกได้ชัดว่าความสัมพันธ์ของจีนกับเวียดนามเนี่ยดีขึ้นมากแค่ไหนครับคือสาเหตุหนึ่งเลยนะครับนั่นก็คือการที่จีนเนี่ยใช้สินค้าของเขาเนี่ยมาแปะแบรนด์นะครับที่เวียดนามแล้วก็ส่งออกไปที่ประเทศอเมริกาครับอย่างที่เราทราบกันนะครับว่าทางการจีนเนี่ยนะครับกับอเมริกาเนี่ยเป็นประเทศที่คู่อริกันจึงมีปัญหาเรื่องของการเกิด trade war ครับการเกิดกำแพงการค้ากำแพงภาษีนะครับแต่เนื่องด้วยประเทศจีนกับทางเวียดนามเนี่ยค่อนข้างติดกันครับแล้วก็คุยกันรู้เรื่องนะฮะและเพื่อที่จะเลี่ยงภาษีด้วยนะครับทางผู้ประกอบการจีนเนี่ยก็สินค้ามาส่งที่เวียดนามก่อนนะครับพอแปะบงแปะแบรนด์ปุ๊บก็ส่งไปที่อเมริกาต่อได้เลยครับและถ้าซึ่งหากดูเรื่องของตัวเลข export นะครับของประเทศเวียดนามนะจะเห็นว่าอันดับหนึ่งนี่นะฮะส่งไปทางอเมริกาถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยครับแต่ถ้าหากกลับดูเรื่องของ Import เนี่ยนะครับหรือว่าสินค้าขาเข้าที่เข้าประเทศเวียดนามเนี่ยอันดับหนึ่งก็คือมาจากทางจีนนั่นเอง สาม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือกล่าวง่ายๆครับว่าเอาของจีนเข้ามานะครับแล้วก็ของจีนแปะแบรนด์เวียดนามส่งไปอเมริกาต่อนั่นเลยครับและนี่เนี่ยยังนับเรื่องของความร่วมมือด้านรถรางนะครับ บี อาร์ ไอ นะ Belt Road Initiative นะครับรถไฟรถไฟความเร็วสูงที่จีนร่วมทุนกับทางเวียดนามและซึ่งทางการจีนเองเนี่ยก็ปล่อยกู้ให้เวียดนามทำโครงสร้างพื้นฐานพวกนี้เนี่ยเยอะด้วยนะครับและถ้าหากเราไปดูเรื่องของการเติบโตของประเทศเวียดนามเนี่ยนะครับโดยวัดจากทาง จี ดี พี นะจะเห็นภาพว่าการเติบโตของเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโดยเฉลี่ยนะครับแต่ว่าพอเกิดโควิดปุ๊บก็ร่วงยับเหมือนกันครับแต่ถ้าไม่นับโควิดเนี่ยก็ประมาณ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ พอไหวครับซึ่งก็ต้องยอมรับว่าตัวเลขนี้ค่อนข้างสูงนะครับสูงกว่าไทยไทยเราจะมาสักไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วความน่าสนใจก็คือว่าต่อให้เวียดนามเนี่ยครับเข้าข้างจีนแล้วก็เข้าข้างรัสเซียค่อนข้างเยอะนะครับแต่ในฝั่งของอเมริกาเองเนี่ยเวียดนามก็ดูมีความสัมพันธ์อันดีครับอย่างเช่นตัว VinFast เนี่ยที่เป็นรถ อี วี ของทางเวียดนามเนี่ยก็ดูเหมือนจะไปสร้างโรงงานที่อเมริกาได้ด้วยครับซึ่งไทยเราเนี่ยก็ต้องเร่งเครื่องแล้วนะครับอย่าให้เขาเนี่ยแซงเราได้ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้ไงขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบนะครับถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property Live ด้วยนะฮะและถ้าใครอยากฟังความรู้ข้อมูลเชิงลึกก็สามารถกดสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในได้เลยเพียงแค่เดือนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองใครสนใจความรู้เชิงลึกเกี่ยวกับนักลงทุนนะครับมีคอนเทนต์เกี่ยวกับ Macro Economic Cryptocurrency ทองคำสินค้าโภคภัณฑ์นะครับแล้วก็หุ้นด้วยนะรวมถึงการเกิดวิกฤตเศรษฐกิจด้วยนะครับและมี Insider Talk ที่พูดคุยกับวงในเกี่ยวกับเพื่อนของผมครับคนที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านก็จะมาเล่ามาเล่าให้ฟังว่าเขาเนี่ยลงทุนอะไรกับตรงไหนเพื่อให้คุณไม่พลาดทุกการลงทุนของคุณนะครับมาสรุปคลิปคลิปนี้กันดีกว่าคุณรับความรู้อะไรบ้างนะครับในคลิปนี้พูดถึงความสัมพันธ์นะครับของเวียดนามกับจีนและก็รัสเซียนะครับเพราะว่าดูเหมือนสองประเทศยักษ์ใหญ่เนี่ยกำลังอุดหนุนสนับสนุนประเทศเวียดนามอยู่ครับเพื่อนๆหลายคนเนี่ยคงเคยได้ยินข่าวใช่ไหมว่ามีเศรษฐีไทยเราเนี่ยก็ไปลงทุนที่เวียดนามกันเยอะว่าเวียดนามจะเติบโตได้อย่างรวดเร็วหากมองลึกลงไปแล้วเนี่ยครับรัสเซียก็อุดหนุนเวียดนามเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับมีการเพิ่มการค้าขายที่จะผลักดันให้โตถึงสามเท่านะครับมีการร่วมเขตการค้าสหภาพเศรษฐกิจยูเรเซียที่มีประชากรรวมกันถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดล้านคนเลยนะครับการเติบโตการค้าขายเนี่ยโตจากประมาณสาม billion นะครับโตไปถึงสิบ billion เลยแถมยังมีความร่วมมือด้านบริษัทพลังงานของรัสเซียมาป้วนเปี้ยนในเวียดนามอีกด้วยนะครับสาเหตุก็เพราะว่าเวียดนามเนี่ยเป็นพันธมิตรอันดับหนึ่งนะฮะในอาเซียนแล้วก็เชื่อใจได้มากที่สุดนะครับมีการซื้ออาวุธรัสเซียเนี่ยแทบจะเป็นเบอร์หนึ่งในอาเซียนเลยครับแถมยังเข้าข้างรัสเซียสุดลิ่มทิ่มประตูในเวทีโลกอีกด้วยนะครับรัสเซียก็เลยตอบแทนด้วยการได้ต้นทุนที่ค่อนข้างถูกมากนะครับและทำให้การแข่งขันเนี่ยเวียดนามก็ทำได้ด้วยดีด้วยครับกล่าวคือสินค้าตัวเดียวกันเช่นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยนะครับเวียดนามถูกกว่าไทยสี่เท่าครับนอกจากนั้นเนี่ยทางการจีนเนี่ยก็สนับสนุนเวียดนามด้วยนะครับหลังจากที่ผู้นำคนใหม่ขึ้นมาเนี่ยที่มีท่าทีในการเข้าหาจีนมากขึ้นเนี่ยนะฮะเวียดนามเนี่ยจากเป็นคู่ค้าอันดับสิบเก้าของจีนนะครับเลื่อนขึ้นมาเป็นอันดับเจ็ดของจีนภายในห้าปีเท่านั้นครับแถมจีนเนี่ยยังใช้เวียดนามเป็นกลยุทธ์ในการส่งสินค้าตัวเองเนี่ยไปทางอเมริกาที่ถูก trade war อีกด้วยเอาสินค้าจีนเข้ามาแล้วแปะแบรนด์ส่งที่อเมริกานะครับทำให้ตัวเลขที่ออกมาก็คือว่าเวียดนามเนี่ยนำเข้าของจากจีนเยอะที่สุดอันดับหนึ่งนะฮะแล้วก็ส่งออกไปอเมริกามากสุดอันดับหนึ่งเช่นเดียวกันครับอีกทั้งยังมีความร่วมมือกันทางด้านรถไฟความเร็วสูงแล้วก็การกู้เงินจากทางจีนอีกด้วยนะครับแต่ซึ่งต่อให้เวียดนามเนี่ยเข้าข้างจีนกับรัสเซียมากแค่ไหนนะครับแต่เขาเนี่ยก็ไม่ได้ขัดแข้งกับอเมริกาแต่อย่างใดยังค้าขายกันได้ดีนะฮะแถมยังมีการเปิดโรงงานที่อเมริกาอีกด้วยครับก็เรียกว่าเวียดนามเนี่ยรักทุกคนเลยนะครับแต่ไทยก็อย่ายอมนะอย่าให้เขาแซงได้ครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบนะเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
Met you in the summer when you left it was cold.